สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ผมมาเล่นแรงก่อนถึงพันแปด ก่อนรีอ่ารีซีซั่นนะ อันนี้ก็ที่จริงตอนนี้มันก็วันที่เก้าเนาะแบบ เขารีอะไรเสร็จแล้วแต่ผมน่าจะลงแต่เมื่อวานแต่ลืมลง ก็เลยมาลงวันนี้แทน ผมว่าจะเปิดแพ็คลูนี่เหมือนกันนะ ลูนี่ไฟแรงกาดน่าจะโหดอะแต่แบบ งบไม่มี เดี๋ยวดูซีซั่นนี้ผมจะไต่ให้ถึง สองพัน เลยนะคีโมไปก่อน ถึงอยู่แล้วแหละ แล้วพอเราแบบน่าจะไหวอยู่แล้วแหละ มา โอ้ยเจอสายฟรีกับรูดิเกอร์ตัวบั๊กว่ะ ไหวเปล่าวะ ดูมินิเก้อันนี้คลิปนี้ผมให้ดูสองเกมนะ ว่าแบบแต้มมันไม่ถึงอะผมอัดคิดว่ามันถึง โคนามิแม่งให้น้อยพอจะถึงแม่ง เหลือติ่งไว้เอาโยนไป นี่ลูกสูตรลูกสูตรดูนะทุกคน แล้วกูวิ่งไง กระชากไงแล้วกดยิงเลยโป้งเรียบร้อย มันจะไปไหวกับลูกนี้ได้ไงวะ ลูกโยนยาวเข้าหัวลุมเนี่ย แพ็กแมนยูทำไมมันไม่เอาโดมาด้วยวะแม่งกักชิบหาย เดี๋ยวต้องรอเขารีวิวไอ้ลูนี่กับ ใครนะมันชื่ออะไรวะเออช่างมันลืมชื่อมัน อยากได้มันตำนานใหม่ด้วย เอ้าจังหวะนี้มันลนเลยวะ นี่ไงเจอกูลงโทษเนี่ย มันเจี๊ยบ ดูฟนิลอย ไอ้นี่ผมว่าไม่ไหวนะไอ้กองหลังมันอะ ลืมชื่ออีกแล้วแมตโตนี่หรือสักอย่างนี่แหละ ฟาร์มาเทน โหดนะนี่โยนยาวไปเข้าหัวลุมเปล่าสวยเหมือนเดิม ไปเดี๋ยวยองเติมแล้ววิ่งไปน้อง วิ่งยาวไปจะให้เป้ จะให้ลุม double โอ้โหมันทำท่าอะไรของมันวะแทนที่จะ double รุดฟนิตลอยอุ้ยเปิดงี้เหรอ หืมจะไปถึงได้ไงวะมีวิชนารีพาร์ทเปล่าไม่มีอย่าเปิดนะ สวย เดี๋ยวรอซีซั่นเนี่ยผมว่าผมถึงแน่สองพันอะ เพราะผมเปลี่ยนรหัสมาบ่อยไงก็เลยไม่ได้เล่น สวย รหัสนี้น่าจะเล่นยาวๆอยู่มั้ง มั้งนะ เล่นยาวเลย <laughs> ขี้เกียจเปลี่ยนแล้วเหนื่อยเหนื่อยหารหัส เป้ซัดม่วงเฟฟไง ทำไมเครื่องมันเหนียวไงจะไปเปลี่ยนไปหาตัวอื่นได้ไงอะ เวลาผมเล่นแล้วแบบชนะก็แบบ ส่วนมากเป็นเพราะเกมรับผมนะเกมบุกผมเพราะว่าผมไม่ค่อยดุเท่าไหร่เกมบุกอะแต่เกมรับกับโกผมอะ แบบ ลั่นอะเอาเก็บได้แล้วแทง แน่นอนเนาะประตูนี้ปั่นโอ้โหวิ่งนอนนอนรอเลยวะ เฟก double โอ้เป็นท่านี้แหละ ใช่ทำผิดเองนะเมื่อกี้ เอาได้อยู่เดยอง กาก้ายก ยกมั่วก็โดนแย่งได้อยู่ จ่ายทำไมวะ น่าจะรอมันวิ่งก่อนเอ้า มันล่นเหรอลูกนี้ โอ้มันโดนผมอีกแล้วเหรอเชี่ยอะไรวะเนี่ย ตอนนี้น่าจะชิวๆป่ะเนี่ย กูตี กูตี ไอตัวนี้ผมก็มีนะ สองเท้าเหมือนกันแต่ จ่ายดี ยิงไม่ดี เกมรับไม่ดี วิ่งไม่เร็ว ไม่มีอะไรดีเลย นอกจากจ่าย เฮ้ย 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 โอ้โห มันยิงเลยว่ะ เทวดาเนาะ แม่งคมอยู่แล้ว ตัวเนี้ย อยากให้แพ็คนั้นกลับมาใหม่นะ แพ็คเปเล่อะ อยากเปิดเทวดา แทง ไม่ได้อะ เจดูเกอร์ตัวบั๊ก กูตี โยนเปล่า ไม่โยน ให้เทวดา เทวดาจ่าย โอ้โห จ่ายไม่มีทรงก็โดนตัดหมดนะ เวลาผมเจอผู้เล่นแบบเนี้ย จ่ายแบบอย่างเงี้ย แม่งชนะตลอดอะ ต้อง ต้องเจอคนนิ่งๆอะ ครองบอลนะ เออ นั่นแหละยากหน่อย โดน วิ่งตรงอย่างงี้ เกมนี้ไม่รู้เป็นไรนะ วิ่งเร็วนะ แต่ถ้าวิ่ง วิ่งไม่หยุดนะ ก็โดนแย่งอะ เอ้า ได้เหรอ สวย จับบอลดี โอ้โห ไปว่าแบตตัวนี้ไม่เก่งแม่งเล่นกูเลยวะ เสียเสียดอกนี้ ใครวะนะ กิเลนบัปเป้ โดนก่อนมาเท มีฟอสเทสเกมนำด้วย นำสามศูนย์คูณสามหรือเปล่า ไม่น่าใช่ จบครึ่งแรกไป เอาใครลง ผมก็ต้องเปลี่ยน super sub ลงนะ เอาตัวลั่นนะ Jingle Bell the Lord of the Ring เขาพูดกับพี่เฟย์เลยเหมือนเดิม ผมชอบดูแกมากเลยนะ แต่ว่าในเวลาแก stream มัน ไม่ ไม่รู้ว่าต่อแถวคิวเล่นแกไง เดี๋ยวผมจะไปลองดูนะ เผื่อมีคลิปให้ดู ดูด้วยเมนเดส แบ็คที่ดีที่สุดในโลกตอนนี้ โคตรอยากได้เลยให้วนกลับมาก็ดีนะ แต่มีตัวใหม่ก็ได้ โยฮัน ถ้าแพ็ควันนี้มันมีโดนะผมเหมาแล้ว แต่มันอีกตัวหนึ่งมันอะไรก็ไม่รู้ ไอตอนผมได้ตุลาผมก็ฟุกได้ อืม เตะมุมไปแล้วว่ะ ผมเป็นคนที่แบบการลูกเตะมุมไม่ค่อยเก่งนะ แต่ก็ไม่ค่อยโดนหรอกนะที่จะโดนแต่แบบเป็นลูกไม่มั่นใจอะ ทุกคนเป็นเหมือนกันปะ แบบมันเล่นสูตรเยอะอะ นั่นพูดถึงแม่งเอาเลย เฮ้ยเฮ้ย โอ้โห เจ็บใจนะเว้ยแบบโดนลูกเตะมุมอะ สามสองแล้ววะ คิดว่าจะชิวๆ มันตามมาแล้ววะ จิงกาเบล รอ รอเป้ แล้วยก ถึงเปล่า ถึงเปล่า ไม่ถึงวะ อืม ถ้าเข้าซ้ายมันจะถึงแน่นอนนะ มันเป็นสูตรของผมนะ สูตรเฉพาะแบบตอนครึ่งหลังเบลอะ แม่งหลุดตลอดอะ แต่ส่วนมากใช้เอโต้มาเปลี่ยนแม่งวิ่ง วิ่งล่านเลย ดึงก่อน สวย โมเมนตัมดิปปิ้ง หมุน มัดเทเติม แล้วกูซัดไง เป็นไง ดอกนี้คมปะ โลอะไรอะ หน้า หน้าแหกอะ ปัตเทเป็นตัวที่เก่งมากนะ แต่เสียแค่เรื่องเดียวเรื่อง เอ่อ ตัวมันเล็กเฉยๆ อุ้ย บาติส โห ทำไมมันยิงไม่เข้าวะ ลูกนี้สาดไปให้หัวเบลก่อน นี่ เอ้า กำลังจะโม้เลย เชี่ยโมไม่โดน ไม่ใช่โมไม่โดนแล้วแม่งไม่โดดด้วย เตะแรงเกิน ดอนนารุม่า จ่ายเสียอีกหรือเปล่า ไม่เสียรอบนี้มันมันมีเชิงละ ลุยเกอร์ตัวบัค นูโน่เมนเดส ตัวไอกอตากุต้า เวลาผมเสียประตูอะมันไม่ได้เป็นเพราะผมนะ มันเป็นเพราะกองหลัง โทษคนอื่นหมดอะ เราเล่นมันก็เป็นเพราะเรานี่แหละ เคยเห็นในกลุ่มอะไรนะ อุ้ยไม่โดนหรอก ในกลุ่มแบบว่า กองหลังตัวนี้ไม่ดีเท่าตัวเก่าอะไรประมาณนี้เคยเห็นกันปะ คือแบบไปกดเพจมั่วมันก็หลุดหมดนะเว้ย คือแบบเพชรในตมอ่ะ ผมว่าสู้ epic ได้นะ แค่คุมคุมหลังดีอ่ะ เกมเนี่ยมันแบบอะไรมันก็เกิดขึ้นได้แล้วเล่นเล่นเก่งกว่าเข้าใจปะแต่ถ้าสีฝีมือพอๆกัน เออ เรื่องกองหลังมันก็มีผลนะ เอ้าดอกนี้หลุด double แล้วกูยิงเสาแรกไง เป็นไง เฮ้ย โหย มีคนออกว่ะ เรียบร้อย มันหวังว่าจะตามทันไง แต่ไม่ทันไง ก็เลยกดออก มาดูเกมสองกันเลย เจอกับ โอ้ย เอาเน็ตเฟดเน็ตเวทลงดีกว่า เออ ตัวฟิต ตัวโปรดผมนะ hole player กาก้าก็ดีนะ แต่แบบมันไม่ใช่โฮมันเป็นครีเอทีฟแบบผมไม่ชอบเล่นครีเอทีฟแล้วอะ แต่ก่อนชอบอยู่นี้ไม่ชอบละ โอ้โหเจอแบบทีมโหดนะ เกมนี้ทีมไม่ เกี่ยวหรอมั้ง แต่ผมว่าทีมมันก็แบบถ้าเล่นเข้ามือแม่งก็โหดหมดอะตอนเนี้ย หลังมันหลุดง่ายด้วยแผ่นเนี้ย วันที่เก้านี้อัปเดตผมจะไต่ถึงเลยนะ นี่ไงหมูเกือบโดนเปิด จะไต่ถึงสองพันเลย รอรู้เลย นี่อย่างที่ผมพูดไปนะว่าผมจะขึ้นดีหนึ่งไอ้รหัสเนี่ยเนี่ยก็ขึ้นจริงอะ ช่วงไม่มีเวลาเล่นด้วย เอ้า คิดว่าหลุด ผมเป็นคนไม่ถูกโฉลกกับไอโอลิเวอร์คานนะแม่งเซฟ ตัวอื่นอะเฉยๆนะ จะเจอคานแล้วแบบเซฟใช่ไหม ไป เป้ อือหือจ่ายใส่ก็อย่างสวย เว้นไว้ เนี่ยเวท double ป่ะ ไม่ double ผมจ่ายผิดนะ เซลจินโฮ สาดให้หัวลุม ได้เน็ตเวท โอ้โหไรการ์ด ไอเชื่อวันนี้ผมเปิดอะไรวะ ไลการ์ดไอที่มันออเชสอะไม่ใช่ออเชส แองเกอร์แมนอะไม่ได้โคตรเซ็งอะโอ้ยเกือบโดนว่ะฟอรัน ฟอรันนี่เมื่อไหร่จะมีร่างใหม่มาแบบ ไม่ยิงอย่างโหยิงแรงมาดูนะลูกเตะมุมอะมันจะกันได้เปล่า ลูกเนี่ยแบบ ฟุกแม่งเป็นฝีมืออย่างหนึ่งนะไอ้ลูกเตะมุมเนี่ย ฝีมือหรือฟุกก็ไม่รู้หรอก เกือบแล้ว ไอ้คลิปที่แล้วผมโดนนะไอ้ที่มันกดให้ใจอะ แม่งเตะมุมผมสามทีอะเข้าสามทีอะเอ้ยสามหรือสองอะเออสองอะผมหลุดไปรอบหนึ่งอะแม่งอย่างมึนในนั่นอะ เบนไว้ ยกให้ลุมดิเก้ได้ปะวะไม่ได้ อืมเกือบนะเกือบนะเล่นนาโกไอสลัน มาเท เนเบดนี่สวยให้รอตรงคืนโอ้โหเจอวันวิสาก้าว่ะ วันพิซาก้าเมื่อไหร่จะมีร่างใหม่วะ ตัวก็เก่งนะหรือว่าตอนนี้เกมไม่โชว์ฟอร์มอะ อะไรเจอน้องปูโยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย กูจ่ายอะไรของกูวะกาก้าอู้ไม่มีทรงเลยนะจ่ายแบบนี้ ได้ยินน้อง กูด้วยใจเย็นโอ้เจอรายการอะ สวยเจนโท โยใส่หัวลุมเก็บได้เปล่าไม่ได้อะโอ้ยได้อยู่ แทงให้เน็ตเวทเน็ตเวทแทงให้ลุมถ้ายกอ่ะหลุดแล้ว ใจผมมันก็อยากได้ลูนี่นะเป็น hole player ด้วยเฮ้ยโลกนี้ นี่ไง มัวแต่แพร่มไงแต่ก็ได้อยู่ อยากได้ลูนี่แต่แบบผมมาชอบกุลลิตมากกว่า ต้องรอดูว่ามันโหดแค่ไหนอ่ะร้อยเจ็ด รายการก็เฮ้ยไม่ใช่รายการมันชื่ออะไรวะ นึกชื่อแป๊บจังหวะนี้ไม่ได้หรอกอ๋อได้อยู่ เซนิโทมาเทเติมแล้วซัดหลอดม่วง อุ้ย เกือบนะเกือบนะ ถ้าได้มันไม่มี first time shot เนี่ยเออ หรือว่าผมยัดให้ดีวะไอ้มาเทเนี่ย เออเนาะความคิดดีนะ เออว่ะเออช่างมันเถอะ ตรงนี้จะโดนเบา double คนนี้เขาเล่นเก่งนะผมว่าเขาเล่นเก่งมากเลยแบบ ช็อตแบบเมื่อกี้ผมพยายามฝึกอยู่นะไอ้ double ปั่นเนี่ย ผมยังไม่เข้าใจจังหวะอยู่ ทำได้แค่จับบอลก่อนแล้วค่อย double อ่ะ เนี่ยเนี่ยเห็นไหมมันจะ double เลยอ่ะ ผมยังทำไม่ได้นะสำหรับผมอ่ะไม่รู้เพราะอะไรแบบ บางทีมันก็ติดไม่แต่ผมว่า double touch เป็นนะแต่แบบบางทีมันติดกับไม่ติดบ้างบางทีอ่ะ เนี่ยผมต้องหมุนอย่างนี้ก่อนแล้วค่อย double ยิงอ่ะนี่เซฟปลายมือ โอ้รีบเปิดไปเปล่าอู้หูเซฟอีกดอก เกมนี้ผมชนะได้เพราะชไมเคิลแน่เลยว่ะเคลียร์ไปก่อนน้อง อยากล่าคูณลิต แต่ไม่มาสักที สัปดาห์หน้าไม่รู้จะเป็นตัวอะไร เน็ตเวทเน็ตเวทนิ่งก่อนดูนะทุกคนดูนะชีพเป็นรันนะดูนะดูนะ นี่ไง ตบกลับมาให้เบล บีเบโกนี่เป็นไง สูตรเนี่ยหากินได้ตลอดอะ คนนี้มันไม่แก้ด้วยนะ แต่ชีพมาลามันมีข้อเสียคือมันจะยกผิดตัวไง ยกถูกตัวยังไงก็โดนถ้าเขาไม่เพจเร็วอะ ท่านี้แม่งโคตรสุดยอดเอาเป้หลุดมาได้ไงเนี่ย ปั่นนิ่มๆโอ้โห โทษทีอ่ะ มันคงหัวร้อนแหละแบบเฮียยิงตั้งเยอะไม่ไม่เข้า ชไมเคิลเซฟแล้วเซฟอีก มันไม่เกี่ยวกับโกหรอกน้อง เกี่ยวกับขี้คนเว้ย โกตัวไหนมันก็โดนยิงได้หมดแหละ โอ้โหของบอลของบอลว่ะไอ้นี่มันเหลือคนนะ ตุลามกดเคลียร์โอ้ยไม่ได้นี่ไปได้อยู่โยนไปก่อน เกมรุกผมไม่ได้จัดจ้านนะแต่ว่าเกมรับผมอะพอตัว ยกไปโอ้โห เฮ้ยมันมีอาราโคด้วยเหรอวะไม่ได้ดูเลย อาราโคร่างไหนวะเนี่ย เป้ กากะเป้ จ่ายไม่ดี ไม่เป็นไรน้อง เอาใหม่ได้ นี่ไงมาเทดูเกมรับผมสองตัวนี้เอาอยู่รอวิ่งแล้วยก หลุดแล้ว ผมนับในใจนะหนึ่งสอง มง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  อุ้ยเราคู่มันโดดสูงกว่า ก็แน่เลยเหี้ยตัวอย่างสูงเฮ้ยเป้ได้อยู่ เนเวดเอ้ยไม่ใช่เนเวดมาเทใจเนเวดเนเวด double ป่ะไม่ double ยกให้มาเทเฮ้ยทำไมช็อตเมื่อกี้ผมยกไม่ได้มา เออ น่าจะไม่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 ถูกสูตรไง ถูกสูตรนั้นหลุดแล้ว จังหวะนี้คิเลียนคิเลียนรอยกอุ้ยมันมีมัดเทเหมือนกันวะ มันจะทำไงวะ นี่ไงจะทำอะไรน้องต้องบอลลงพื้นก่อนแล้วค่อยเปิด น้องไม่เข้าใจเมตาเกมไง นี่เก็บบอลได้แน่นอนเอาจังหวะนี้หลุดป่ะเนี่ย ไปแล้วจ้าไปแล้วจ้า โอ้นี่ผมพลาดเองนะผมยิง แล้วก็ให้ภาพมันเล่าเรื่องต่อไปนะผู้ชมเวลาใกล้หมด เวลาใกล้หมดสกอร์เริ่มมี วาจาเริ่มมา ไปแล้วนะทุกคน ให้ภาพมันเป็นเครื่องบ่งบอกแล้วกันบายรอดูคลิปหน้า
Vou chorar, mas não vou contar som belo, vou viver a minha vida da som e na fonte dos truncasa. Te dá dia não dá.